<laughs> จริงๆต้องถามว่าทุกคนเคยโดนผีอำไหมครับ
ผีอำ
ทุกคนเคยโดนผีอำไหมครับเพราะจริงๆแล้วบางทีต้องแยกให้ออกว่ามันเป็นผีอำจริงๆหรือว่าเป็นอาการป่วยกันแน่
โดนแกล้ง
ใช่
จริงๆอ่ะกันบอกเลยว่าคนที่โดนผีอำเนี่ยส่วนมากนะคะที่จริงๆไม่ต้องเอาเค
ก็จะเป็นกูเนี่ยแหละ
สจริงเลยละกันมันจะมีผีอำจริงๆกับผีที่อำจริงๆกับจิตของเราที่กลัวไปก่อนนะคะแล้ว 80% 90% ของคนไทยก็ถามว่าทำไมกลัวผีอย่างวันก่อนมีคนมาถามกันว่าน้องกัดพี่กลัวผี
อืม
ก็แบบทำไมถึงกลัวเคยเจอหรอคือคนจะกลัวผีได้เราจะกลัวอะไรได้เนี่ยเราต้องเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับมันจริงๆยกตัวอย่างเช่นบางคนกลัวหมาเพราะตอนเด็กโดนหมาวิ่งไล่กัดบางคนกลัวห่านเพราะตอนเด็กโดนห่านวิ่งไล่กัดวิ่งไล่จิกเราก็จะกลัวสิ่งนั้นเพราะเราเคย experience
อ่า
เราก็เลยถามเขากลับไปว่าพี่กลัวผีเพราะอะไรคำตอบคนไทยเวลาก็ถาม
พี่ไม่เคยเห็นนะ
99% รู้ไหมคืออะไรพี่กลัวจากหนัง
อ่า
เพราะอะไรในหนังมันมี jump scare ในหนังมันมีสี
ลองดูหนังแล้วปิดเสียงดูดิโคตรฮาเลยนะหนังผีอะ
มันมี เสียง มันมีสีมันแห่มันตกใจแล้วต้องบอกเลยว่าคนที่บอกกันว่ากลัวผีจากหนังเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนแบบ40 50 ปลายๆเพราะว่ายุคนั้นน่ะหนังสมัยก่อนน่ะน่ากลัวจริงม้าก็กลัวม้าเนี่ยเห็นผีแต่กลัวผีแต่เขาบอกเขากลัวผีในหนังเพราะอะไรมันแบบเฮ้มันแบบมันตกใจอ่ะเข้าใจปะเสียงที่บิ้วมาจังหวะตัก
อ่า อืม
ตักตักมันแบบว่าทุกอย่างมันคั้นอารมณ์เราทำให้ถ้าสมมติว่าเราเคยดูหนังผีตอนเด็กแล้วเราเป็นคนจิตอ่อนขวัญอ่อนเนี่ยเราเห็นปุ๊บแล้วมันบีบอ่ะเราจะกลัวฝังใจทุกครั้งที่เราสมมติเรานอนอยู่ในห้องเงียบๆแล้วเราได้ยินเสียง
อืม
เรากลับไปที่หนังเลยนะผีกำลังเดินมา น้ำกำลังหยดติ๋งติ๋งเราพอเราได้ยินสิ่งนี้หรือว่าอะไรที่มันคล้ายๆกับสิ่งที่เราเคยเห็นในสื่อเนี่ยสมองเราอะค่ะแม่งชอบทำงานชอบจำในเรื่องที่ไม่ควรจำ
อืม
เรื่องงานเรื่องข้อสอบเรื่องหนังสือเรื่องความรู้อะมันไม่ค่อยจำสมองเราอะ
<laughs>
สมองเรามันจะจำอะไรคะจำเนื้อเพลงโง่ๆ
อืม
นะคะจำสิ่งอะไรพวกเนี้ยแล้วคุณจะถูก recall กลับมาเลยว่าเสียงจังหวะเนี้ย1 2 3แล้วคุณเคยดูหนังผีที่มีเสียง1 2 3แล้วมีผีโผล่มาคุณจะคิดทันทีเลยว่าผีกำลังจะมาแล้ว
เสียงน้ำหยดอย่างเงี้ยในห้องน้ำอ่า
เสียงน้ำหยดผีกำลังจะมาแล้วแต่จริงๆคือมึงปิดฝักบัวไม่สุดอะไรเงี้ยคือบอกได้เลยว่าผีอำเนี่ยมันมีอยู่2ประเด็นจริงๆคือจิตคุณกลัวจริงๆกับผีที่อำจริงๆทีนี้ผีที่อำจริงๆมีอยู่หรือเปล่า
มันมีแหละเอาจริงๆเราก็เคยโดนปะวะแต่มันเป็นผีอำที่เราไม่เล่นด้วยไงมัน
อืม
ก็อำได้แค่นั้นไงคือมันเป็นอารมณ์ประมาณว่าโรงแรมเนี่ยดังมากนะจริงๆไป search ดูก็ได้
คือสำหรับกัสกับนนท์อะถ้าพูดว่าผีอำคือต้องทำอะไรที่เราเห็นได้โดยที่เราไม่ได้ทำเองไม่ใช่แบบเราคิดเอาเองนะอย่างที่กัสพูดอย่างเงี้ยได้ยินเสียงได้นั่นได้นี่คือมันอาจจะบางทีคุณอาจจะ
อืม อืม แต่ไม่นนไม่ได้โดนอำแบบคนไทยที่แบบบอกว่ามันมานั่งค่อมตัวแข็งอะไรเงี้ยไม่ใช่อันนี้มันเป็นแบบผีอำแบบคือโรงแรมมันเฮี้ยนมากโรงแรมเนี้ยอยู่ที
หลอนไปเอง ตัวแข็ง อืม ภาคเห่นือ
แล้วเขาก็บอกว่าเฮี้ยนมากกูก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันเฮี้ยนมาก
อืม
ก็คือ ไฟมันก็ดับแต่ดับแค่ห้องกู
ไฟดับ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนเปิดสวิตช์อ่ะอันนี้ได้ยินเสียงคนเปิดสวิตช์ใช่ไหมก็หลับกันอยู่มันน่ารำคาญอ่ะป๊อกแป๊ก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 เราแต่แอร์ดับไปแล้วไงไฟก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเราก็ตื่นขึ้นมา
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก แล้วไฟก็ติดติดดับดับ ด่าผี
สลึมสลือแล้วเราก็เห็นคนอ่ะยืนอยู่ที่สวิตช์ไฟแล้วบอกว่าคือถ้าจะเล่นมากอ่ะคืนนี้กูจะนอน <laughs> คือถ้ามึงจะเล่นมากกูจะซ่อมแอร์ไม่งั้นกูจะย้ายห้องแล้วสักพักเสียงป๊อกแป๊กก็ยังดังอยู่ก็น่ารำคาญก็ทีนี้ก็เดินเข้าไปใกล้ๆคือด้วยความที่เราไม่เล่นด้วยอ่ะเราก็เดินเข้าไปเลยแม่งก็หายไปเราก็เปิดประตูเดินไปด่าเคาน์เตอร์ข้างหน้าแล้วก็ด่าเคาน์เตอร์ไปสักชุดหนึ่งให้มันขึ้นมาย้ายห้องให้เราสุดท้ายเราก็บอกว่าคือผีมันก็อำได้แค่นี้เพราะว่าอย่าลืมว่า condition ของการที่เขาจะควบคุมตัวเราหรือมาทำให้เราอำเนี่ยหรือมาทำให้เราแข็งเนี่ยคือเราจะต้องจิตอ่อนเองก่อนสาเหตุพวกนี้ทั้งหมดนะไม่ใช่ไม่ได้เจอแค่ที่ไทยนะที่อื่นก็เจอนะ
ยากมาก เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า ผีอำกับผีอาฆาตต่างกันนะ
ต่างกัน
อ่ะผีที่สามารถฆ่าคนได้ความอาฆาตนั้นนะมีอยู่จริงแต่เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะเจอผีอาฆาตแล้วเขาอาฆาตคุณน่ะมันน้อยมากกับคุณเจอผีอำก็เหมือนกับคนทั่วไปอะสังคม community ผีมันอาจจะอีผีคนนี้มันอาจจะขี้แกล้งหน่อยมันอาจจะกวนส้นตีนหน่อยอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์เจอมันจะสูงแต่เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะเจอผีอำแบบผีอาฆาตผีหัวขาดผีห้อยหัวผีที่มีความแค้นพอที่จะมาจับมาต้องมาทำอะไรคุณได้เนี่ยเปอร์เซ็นต์เจอเนี่ยมันน้อยเพราะอีผีพวกเนี้ยมันก็มีน้อยเทียบเท่ากับผีปกติอะ
ใช่ จริงเราก็เคยเจอที่ญี่ปุ่นเราก็เคยโดนมันอำไปนอนโรงแรมไม่ดีแล้วโรงแรมเนี้ยมันดันดังเรื่องคนมาฆ่าตัวตายในห้องโรงแรมเราก็
เครื่องซักผ้าหมุนไม่หยุดเลย
หมุนทั้งคืนอ่ะปอบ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 กูดึงปลั๊กมึงก็ยังหมุนอยู่กูก็โอเค
เออ
กูก็ต้องนอนกับมึงอ่ะทำยังไงก็เอาฟูกไปโอบเครื่องซักผ้าให้มันไม่มีเสียงแล้วก็นอนบอกว่ามึงก็อำได้แค่นี้คือผีมันอำได้แค่นี้จริงๆครับคือเราจะต้องจิตอ่อนมากมากถึงขั้นที่กลัวไปก่อนแล้วหร
ไม่มีเสียง อืมื
อคืนนั้นตัวสั่นแล้วแบบขยับตัวไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้มันเกิดจากการที่เราเองก็ยอมรับ
เรา panic ไปก่อนเรากลัวไปก่อน
เขาไปส่วนหนึ่งแล้วด้วยหรือมันอาจจะอธิบายเป็นเหตุการณ์ทางคือบางคนที่ไม่เชื่อเลยนะอย่างพวกอานนท์อย่างเงี้ยบางคนเขาไม่เชื่อเลยเขาก็แบบมึงมาเลยมึงมา
อืม เออมึงมาเลยมึงมาเลย
แล้วพอแม่งเจออ่ะมันก็จะแบบไม่จริงไอ้เหี้ยอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้มันก็จะมีคนสองประเภทสามประเภทแบบเนี้ยถามว่าแก้ยังไงเวลาไปโรงแรม
ไม่ใช่ อืม
หรือเวลาไปที่ที่เราไม่คุ้นเคยจริงๆมันก็แก้ได้สองสามอย่างคนไทยเนี่ยเก่ง
ก็ ไหว้เจ้าที่
อ่า
ก่อนนอนก็สวดมนต์
อ่า
แล้วก็อย่าปากพร่อย
ซื้อเตียง
อย่าปากพร่อยเนี่ยวันก่อนก็เห็นคลิปไอ้ยูทูบเบอร์ตลกตลกอ่ะเขาบอกว่าไปทุกคนขึ้นรถแล้วเพื่อนทุกคนก็ขึ้นรถแล้วพอขึ้นรถปุ๊บมันก็แบบบอกว่าไม่ได้ละทุกคนลงจากรถลงให้หมดแล้วก็ค่อยๆเรียกคนขึ้นรถแบบขานด้วยชื่อเต็มนามสกุลเต็มอ่ะคนไทยก็เริ่ม aware ในจุดนี้แล้วก็ดีใจที่ทุกคนเริ่มแบบเออเวลาเราจะไปไหนเนี่ย
มันมีคนเล่นมุกไงใช่ไหม
ใช่แล้วบอกไปก็อ่ะนนไป อย่างเงี้ยเวลาที่กันไปต่างประเทศอะโคตรตลกเลยมาก็เคยถามนะว่าแล้วยังไงแต่ก็บอกว่าเออมันก็อาจจะคุยกันรู้เรื่องก็คือเวลาเราไปต่างประเทศกันเป็นกลุ่มไงค่ะเราจะบอกว่าไปทุกคนไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ใครไม่รู้กันก็เลยชอบพูดว่าไปทัวร์ไทยไปคณะชาวไทยไปคณะชามเซนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการระบุไปนิดนึงแล้วก็มาเขาบอกว่าแล้วถ้าแถวนี้มันมีผีที่ตายแล้วเป็นคนไทยตายอยู่แถวนี้แล้วเขามาด้วยหนูทำไงบอกหนูเลยแซวไปว่าไม่เป็นไรหรอกถ้างั้นภาษาไทยอาจจะคุยกันภาษารู้เรื่อง
อืม
<laughs> ก็บอกได้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะหลักการผีอำเนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกคือถ้าเราปฏิบัติตัวเราดีพอก็คือไม่ปากพร่อยนะคะโฟกัสนะคะแล้วก็ไม่กังวลไปก่อนนะคะหลังๆมาเนี่ยก็เชื่อว่าทำไมวัยรุ่นยุคใหม่ๆ10กว่า20กว่าไม่ค่อยกลัวผีกันเท่ายุคสมัยก่อนเพราะว่าสมัยเนี้ยหนังผีอ่ะมันกลายเป็นกึ่งแฟนตาซีไปละ
หนังผีมันเป็นกึ่ง psychological horror คือเขาก็จะพูดว่ามันอยู่ในหัวเราหรือบางทีมันเป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดมากกว่า
อ่ะ ใช่มันแบบมันเครียดแต่หนังผีสมัยก่อนอะ production ก็ค่อนข้างเก่า50 ปีที่แล้วคุณจะคาดหวังอะไรกับ production มาก
มันตุ้งชงตุ้งแช่จริงอะ
มันก็เลยเป็นผี jump scare ตุ้งแช่ที่ค่อนข้างดู real เข้าใจปะไม่ได้บอกว่าสมัยก่อนคุณภาพไม่ดีนะหนังผีสมัยก่อนคือน่ากลัวมากแบบเลือดก็คือเลือดสดๆเพราะอะไรทำเอฟเฟกต์ไม่ได้กูก็ต้องเลือดจริงอะเหรอวะเข้าใจปะ
อืม อืมเลือดปลอมแหละแต่มันหมายถึงเลือดจริงๆอะอ่า
เลือดปลอมแต่ว่าแบบว่าเอามาเอฟเฟกต์กับตัวจริงหรือแบบหน้าผีเยิ้มๆมาสมัยเนี้ยถ้าแบบผีเยิ้มๆหน่อยทำอะไร
อ่า
CG ใช่ไหมบางเด็กบางคนมันก็ดูออกว่าเนี่ย CG ลอยแต่สมัยก่อน
อืม
50-60 ปีที่แล้วอ่ะมันก็ต้องทำเองมันก็เลยดูเสมือนจริงมากจนก็เข้าใจแหละว่าคนยุคก่อนก็เลยค่อนข้างที่จะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้คนไทยแม่งท้าผีโหดว่ะเดี๋ยวหลักๆในไทยก็มีช่องท้าผีประมาณแบบ7ช่องแล้วนะ
ฝังใจเข้าไป แต่เราคิดเห็นยังไงพวกไปท้าผี
นนท์ว่ามันเป็น location ที่มันน่ากลัวสำหรับตัวนนท์อ่ะนนท์เฉยๆเพราะว่ามันไปแบบไปป่าช้าไปบ้านร้างไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่มันจะมีผีอุกอยู่แล้วเว้ยคือมึงต้องไปในที่ที่มันเป็น surrounding ให้พอให้มันเกิดเหตุการณ์พวกนี้ได้ถูกป่ะ
ไม่แล้วพวกไปท้าผีอ่ะสิ่งหนึ่งที่กันไม่ชอบคือเวลาคนไปท้าผีเนี่ยชอบไปพร้อมกับความปากพร่อยไง
ใช่
เหมือนกับมึงเข้าไปมึง
มันไปปากพ้อยไม่พอมันไปพังบ้านเขาด้วยอันเนี้ยฮะ
เหมือนกับมึงไปสี่ไปแปดที่บ้านเขาอ่ะ
เออ
มันเหมือนกับตอนเนี้ยถ้ากัดไปประเทศหนึ่งที่เขาอยู่กันเงียบๆแล้วกัดไปแหกปากโวยวายอยู่อะกัดก็ดูเสลอเข้าใจปะ
เออ
กัดก็เลยมองว่าไอ้พวกไปท้าผีถ้าไปแบบเรียบร้อยค่อยๆไปจุดธูปทำพิธีก่อนแบบขออนุญาต
จริงก็บ้านบันไดแดงไหม
อ่ะเราก็จะกันก็จะรู้สึกว่าเออก็อย่างน้อยก็อ่ะก็แค่ไปดูจริงๆแต่ไอ้พวกที่ไปแบบห้าวๆหน่อยไปเยี่ยวรถแบบกูไม่เชื่ออะไรเงี้ยกันรู้สึกว่าคือต่อให้ตรงนั้นไม่ใช่ผีแต่เป็นบ้านคนอื่นเป็น
<laughs> ที่กลายเป็นบันไดเขียวแล้ว
property คนอื่นอ่ะคุณก็ไม่ควรทำอยู่แล้วมันดูไร้มารยาทไปเงี้ย
ส่วนมากเป็นคนไร้บ้านเข้าไปอยู่แหละพวกบ้านร้างอะนะส่วนมากเราจะเห็นสภาวะว่ามันมีคนไร้บ้านเข้าไปอยู่เพราะคนไร้บ้านเข้าไปอยู่จริงๆ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยนนว่ามันไม่น่ามีหรอกจริงๆส่วนมากสถานที่ที่เราเจอว่ามันมีผีหรือเราโดนผีอำมันจะเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเหมือนแออัดกึ่งๆแออัดด้วยซ้ำ
อืม
แต่โรงแรมใช่ไหมที่อโคจรหรือแม้กระทั่ง
ที่อโคจรด้วยหนึ่ง
ตึก
มุมอับต่าง
ตึกคอนโดของอังกฤษอย่างเงี้ยทั้งคอนโดเลยอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่เราจะเจอแบบนั้นได้แต่มันไม่ใช่ผีแบบมันไม่ใช่ผีตุ้งแช่สุดท้ายมันไม่ใช่ผีตุ้งแช่แล้วสุดท้ายมันก็มีข่าวจริงๆถ้าไปดูไปถามก็ได้แบบพวกยามโลตัสบางคนอย่างเงี้ยที่เคยทำอยู่โลตัสแถวบ้านนนท์ตรงแถวบ้านบ้านจ๋าก็กันมันก็จะมีแบบมีเหตุการณ์
ๆอืม อืม
paranormal activity ที่ยามเขาเห็นกันอะแต่เขาทำงานมานานมากเพราะจนเขาพูดมันก็ไม่มีอะไรเขาก็เห็นกันมาตลอดใช่ไหม
อืม เช่น
เช่นเห็นคนโดดตึกตายตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วเห็นทั้งลานจอดรถอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็เห็น แล้วก็เห็นบน
ไม่เห็นเป็นคนเลยเว้ย
อืม
แล้วก็เห็นทั้งลานจอดรถเลยเห็นผู้หญิงก็เห็นผู้หญิงก็กรี๊ดขึ้นมานะผู้หญิงที่ยืนอยู่อันนี้อยู่ในเหตุการณ์ก็คือเราเขาเห็นกันหมดเราก็ไม่ได้เห็นเราก็จ่ายโลตัสอยู่อะมันก็กรี๊ดมีผู้หญิงกรี๊ดยามก็เห็นทุกคนก็เห็นมันก็เป็นคนโดดตึกปุ่งอะแล้ว
อืม แต่ไปตรงนั้นไม่มีคนนะ
ก็ไม่มีคน
เป็น replay อันเนี้ยมีสิทธิ์ได้ถ้าเป็นวิญญาณแบบ
แต่ก็ถามว่าพยานเหตุการณ์อะเยอะแล้วกล้องมันก็จับอะไรไม่ได้มันก็จับได้แค่ผู้หญิงกรี๊ดอยู่หน้าโลตัสแล้วโลตัสเขาก็ไม่ได้เอาเหตุการณ์มาพอร์ตแล้วตอนนั้นมันก็เป็นยุคที่เก่ามากเพราะจนมันไม่มีโซเชียลมีเดีย
อยู่ในรู อืม
คือถ้ามันมีอ่ะมันก็คงโพสต์กันไปละเราสังเกตว่าโซเชียลมีเดียมีอ่ะผีวิดีโอผีแม่งน้อยลงเพราะเราแยกไม่ออกระหว่างวิดีโอตัดต่อกับวิดีโอผีจริงๆ
เออตอนนี้คือแบบเดี๋ยวทุกวันนี้ต้องแบบถามอันนี้ AI หรืออะไรเนี่ย
แล้วส่วนมา กผีอ่ะวิดีโอผีอ่ะหรือคลิปผีสมัยก่อนมันไม่น่ากลัวคลิปผีจริงๆสมัยก่อนที่คนบอกไปเจอเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้มันไม่น่ากลัวเพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราไม่ได้เห็นในสิ่งที่เขาเห็น
อืม
ฉะนั้นอ่ะเวลาพวกโดนผีอำหรือพวกล่าท้าผีหรือแม้กระทั่งพวกที่เชื่อว่ามันมีผีแล้วเชื่อหัวปักหัวปั๊มว่ามันอยู่ทุกที่แล้วมันจะเอามึงอ่ะ
อืม
มันโคตรปัญญาอ่อนเลยในสายตานนท์ว่ามันไม่ใช่ผีทุกตัวจะต้องลดตัวลงมาหลอกมึงไหมวะ
มันยากเนาะ เออคือเราอย่าคิดว่าเราเป็น target ของคนทุกคนขนาดเราเป็นคนด้วยกันเองยังไม่อยากคุยกับเราเลย <laughs> ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาผีอำเนี่ยเราต้องดูว่าผีอำจริงๆหรือว่าเป็นเราเองที่กังวลไปนะคะแล้วก็ถ้าใครกังวลว่าอุ้ยพี่ต้องไปต่างจังหวัดใน
ยังไม่มีคนจีบมึงเลยอย่างเงี้ย
location ที่มันอาจจะเงี้ยก็ระวังปากสงบปากสงบคำนะคะนั่งสมาธิก่อนนอนไหว้พระก็คือทำตัวมีมารยาทอะค่ะคือต่อให้ไม่ได้บอกว่าคุณต้องแบบนั่งพับเพียบนอนนะไม่ได้ทำอย่างนั้นคืออย่างน้อยคือไม่ห้าวไม่พูดมากคืออย่าปากพร่อยอย่างนนอย่างเงี้ยก็เคยปากพร่อยกันก็ตีแบบคือต่อให้เรามองว่าเรามีพี่ๆคอยคุ้มครองอะแต่มึงไปคือมึงไปถิ่นเขามึงก็อย่าปากพร่อยเยอะ
ซึ่งเราก็ปากห้อยอยู่ดี
อันนี้ก็ปากพร่อยก็จะโดนด่าตลอดนะคะว่าอย่าปากพร่อยอย่างล่าสุดไปวังนะคะเป็นวังหนึ่งนะคะไปปากพร่อยกับเจ้าของวัง
ก็กูบอกว่าเว้ยมันไม่มีงบประมาณมาซ่อมแล้วน้อย <laughs> กูก็พูดแค่นี้เอง
ไม่ได้นะคือเราไปถิ่นเขาจะนินทาก็ออกมานินทาข้างนอกไม่ใช่นินทาในบ้านเขาเข้าใจว่าคือแบบคุณไม่ควรทำที่ไหนเลยนะคะคุณ
บ้านแม่งเอียงแล้วน่ะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเทปผีอำหวังว่ามันจะตอบคำถามของคนหลายคนที่กลัวผีคือจริงๆโนกัสไม่ได้กลัวผีครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ตอบคำถามนะ
เฮ้ยแต่แกก็แอบหลอนๆเวลามืดๆนะ
มันกลัวอะไรครับ
มันกลัวเมีย
กัด มึงรู้ไหมว่ากูกลัวอะไรมึงบอกเขาไป
นะ
กัดกลัวอะไร
มึงกลัวชายชุดดำในการ์ตูนโคนัน อันนี้เรื่องจริง ก็ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรานะครับ แล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องผีทำ EP เล่าเรื่องผีเลยก็ได้นะ เราก็ไม่ติดเหมือนกัน
อืม <laughs> โอเคค่ะ
โอเคครับ